เมืองฮาโกดาเตะ สวัสดีครับทุกท่าน เราได้ชมความสามารถของน้องเทนนิสที่คว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับกองทัพไทย และช่วยส่งแรงใจเชียร์ให้กับกองทัพไทยลุ้นเหรียญทองกันต่อครับ ช่วงเวลาว่างนี้ ผมขอพาทุกท่านมาชมอ่าวฮาโกดาเตะ ที่เมืองฮาโกดาเตะ ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น มาชมความงามของเนินฮาจิมันซากะ และความงดงามระดับโลกของอ่าวฮาโกดาเตะกันครับ ฮาโกดาเตะเป็นเมืองท่าที่มีทิวทัศน์งดงามทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวทั่วโลก วันนี้ผมจึงขอนำทุกท่านมาชมความงามของเนินฮาจิมันซากะ ซึ่งเป็นเนินที่มีวิวท่าเรือสวยงาม ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเกาะฮอกไกโดทีเดียว มาญี่ปุ่นต้องมาชมกันให้ได้ครับ เราจะได้เห็นความเป็นโรแมนติกของท่าเรือฮาโกดาเตะ เป็นท่าเรือประมงและท่าเรือขนส่งจากต่างประเทศ เป็นท่าเรือนานาชาติแห่งแรกของญี่ปุ่นกันเลยนะครับ และจากนี้ผมจะพาทุกท่านนั่งกระเช้าขึ้นเขาฮาโกดาเตะ จากความสูง สามร้อยสามสิบสี่ เมตร เพื่อชื่นชมทัศนียภาพ ยามพลบค่ำและยามค่ำคืน ชมความสว่างของแสงไฟที่รายล้อมด้วยความมืดของทะเล ถือว่าเป็นวิวที่มีความงามติดระดับโลกเลยครับความงดงามของอ่าวฮาโกดาเตะ เป็นความงดงามตามธรรมชาติ บวกกับความงามของแสงไฟยามราตรี พร้อมกับอากาศเย็นที่บริสุทธิ์ มีอาหารทะเลสด มาชม มาเชียร์กีฬากันแล้ว ต้องไม่พลาดชมความงามของเนินเขาฮาจิมันซากะ และแสงไฟยามราตรีบนเขาฮาโกดาเตะ ประเทศญี่ปุ่นกันครับ